หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจอาหารและโภชนาการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนในพื้นที่มทรล้านนาตาก โดยเป็นหลักสูตรที่ตอบสนองต่อแผนปฏิบัติการด้านการผลิต และพัฒนากำลังคนในสาขาอาชีพ ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต่อการพัฒนาประเทศตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศชาติในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย ได้แก่ อุตสาหกรรมเป้าหมาย First S Curve จัดอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการเกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร และ New S Curve เป็นเรื่องของโภชนาการ สามารถจัดอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรได้ นอกจากนี้ยังสามารถตอบสนองความต้องการของสังคมผู้สูงอายุ ความมั่นคงของอาหารตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และ เอส ดี จี ได้อีกด้วย จากการสำรวจความต้องการศึกษาต่อของผู้เรียนอุตสาหกรรมอาหาร และการจัดการธุรกิจอาหารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ผ่านการตอบแบบสอบถามพบว่า ส่วนใหญ่มีผู้สนใจเรียนหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้จัดการธุรกิจอาหาร และการเป็นเจ้าของธุรกิจอาหาร สอดคล้องกับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ยังเป็นจังหวัดที่มีร้านอาหารและโรงแรมขนาดใหญ่ รวมถึงโรงพยาบาลหลายแห่ง ที่รองรับนักศึกษาเข้าฝึกทักษะวิชาชีพ และสามารถเป็นตัวป้อนให้กับสถานประกอบการดังกล่าวหลังจากสำเร็จการศึกษา ซึ่งการขอเปิดหลักสูตรธุรกิจอาหารและโภชนาการที่มทรล้านนาเชียงใหม่ มีการดำเนินงานแบบบูรณาการ สาม คณะ ได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ และวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการ ผ่านการร่วมมือด้านบุคลากร เครื่องมือ และห้องปฏิบัติการในการจัดการเรียนการสอน โดยเป็นหลักสูตรเดียวกับที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มทรล้านนาตาก โดยมีอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรจำนวน ห้า ท่าน ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุริวัลราชสม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จัญญวัฒน์ตันเจริญรัตน์วุฒิจำนง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Worawaran ฉิมพเนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญวรัตน์พันพัทรชัย และอาจารย์คทาชาสีฟ้าเลื่อน สำหรับความพร้อมด้านสถานที่ อุปกรณ์การเรียนการสอน ประกอบไปด้วย ห้องเรียนพื้นฐาน และสถานที่จัดการเรียนการสอน ณ อาคารศึกษาทั่วไป มทรล้านนาเชียงใหม่ ซึ่งเป็นอาคารที่มีความพร้อมทั้งห้องเรียนและห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการครัว ณ อาคารศิลปศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ จะเป็นห้องปฏิบัติการในการฝึกทักษะวิชาชีพในการประกอบอาหาร ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการดอยสะเก็ด โดยหลักสูตรจะมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ความเข้าใจทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ การประกอบอาหาร ด้านโภชนาการ และด้านการประกอบธุรกิจ เพื่อช่วยในการขับเคลื่อนธุรกิจอาหารและธุรกิจการบริการอาหารที่เน้นด้านโภชนาการ ให้ประสบความสำเร็จ นำไปสู่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และส่งผลต่อการพัฒนาประเทศต่อไป